สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมพงศรจรณะหรือครูเต้นะครับ ผู้ฝึกสอนจากโตโยต้าสุวรรณภูมิ วันนี้นะครับเราจะมากับ One Day Trip with YarisATIV GR Sport นั่นเอง วันนี้เราจะเป็นแบบเหมือน One Day Trip นะครับ เที่ยวสนุกสนุกไปกับเจ้า YarisATIV เราจะเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วเราจะมาดูว่าระหว่างการเที่ยวในสถานที่ต่างๆเนี่ยเราจะสามารถพบเจออะไรได้บ้าง แล้วก็เราจะมาดูว่าการประหยัดน้ำมันนะครับ สมรรถนะในการขับขี่ของตัวรถเจ้า YarisATIV GR Sport ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ ครับผมและที่ที่แรกที่ YarisATIV GR Sport พาเรามานะครับ ก็คือนี่เลย พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะครับ ซึ่งเป็นพระที่นั่งองค์ประธานนะครับ ในหมู่ของพระบรมมหาราชวังนะครับ เดี๋ยวจะสวยงามที่ไหนเราลองเข้าไปดูกันเลยนะครับ ไป นะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่จังหวัดอยุธยากันก่อนนะครับ ไปดูในเรื่องของวัดนะครับ วัดศรีสรรเพชญอะไรต่างๆเนี่ยว่าจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยผมนะครับขับความเร็วด้วยพอประมาณนะครับ แล้วก็ด้วยพละกำลังนะครับ เครื่องยนต์ 1,500 cc ไฮบริดเนี่ยให้เรียกว่าให้ความประหยัดมากเลยทีเดียวเนี่ยในตัวของเจ้า YarisATIV Hybrid นะครับสามารถประหยัดน้ำมันสูงสุดได้ถึง 29.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับตาม Eco Sticker นะครับแล้วก็มาอย่างคันนี้เป็นตัว GR นะครับก็จะมีในเรื่องของ performance นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปรับจูนช่วงล่างใหม่นะครับปรับจูนทั้งกระทั่งตัวแกนโช้คนะครับแกนในเรื่องของแกนตัวสปริงต่างๆเนี่ยการรับค่า K ต่างๆ performance ต่างๆ ดี แล้วก็มีการในเรื่องของการใช้ยางขนาดขอบ 17 นะครับ 205 55 R17 นั่นเองนะครับก็คือเรียกว่าให้การเกาะถนน feeling ในการขับขี่แบบสปอร์ตนะครับได้กลิ่นอายตามรุ่นพี่มาเลยนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นตัว Altis นะครับหรือเป็นตัว Camry นะครับก็เรียกว่า feeling ในการขับเนี่ยแน่นอนอยู่เกาะถนนไว้ใจได้นะครับ ครับผมและเจ้า YarisATIV HEV GR Sport นะครับได้พาเรามาถึงอยุธยาแล้วเจ้า YarisATIV HEV GR Sport ของเราพามาเที่ยวนะครับก็คือพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทนั่นเองนะครับซึ่งเป็นพระมหาปราสาทเนี่ยที่สร้างในสมัยพระบรมไตรโลกนาถนั่นเองนะครับซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมของอยุธยาตอนต้นนั่นเองเดี๋ยวความสวยงามเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ในตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดสระบุรีนะครับเพื่อไปชมความสวยงามของมณฑปวัดพุทธบาทนะครับจะได้รู้ว่าสวยงามแค่ไหนเดินทางกันเลยครับแล้วก็ตัวนี้ยังใช้แบตเตอรี่ที่เป็นเขาเรียกว่าลิเธียมไอออนนะครับก็เรียกว่าให้ในการ ประจุไฟที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ ประหยัดพลังงานเพิ่มมากขึ้นเลยนะครับ และเราก็มาถึงอีกที่แล้วนะครับนี่เลยครับ มณฑปพระพุทธบาทนะครับจังหวัดสระบุรีอีกที่หนึ่งนะครับก็เป็นสถาปัตยกรรมของสมัยอยุธยาเหมือนกันนะครับซึ่งมณฑปนี้นะครับจะถูกสร้างคล่อมกับรอยพระพุทธบาทนะครับจะสวยงามเช่นไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ หลังจากที่เราได้ชมความสวยงามของมณฑปวัดพระพุทธบาทแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปกันที่ภาคเหนือนะครับเราไปต่อกันที่จังหวัดลำปางเลยนะครับเพื่อไปชมความสวยงามของวัดจองคำนะครับซึ่งเป็นโบราณสถานอีกที่หนึ่งเนี่ยเป็นสถานที่ที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของทางภาคเหนือนะครับและในเรื่องของความคล่องตัวอย่างที่ผมบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นในเมืองนะครับนอกเมืองเนี่ยฟีลลิ่งในการขับคล่องตัวกระทัดรัดแน่นอนในเรื่องของรัศมีวงเลี้ยวก็แคบนะครับกับรถซอกแซกตามซอยต่างๆสบายนะครับหลายๆคนอาจจะกังวลในเรื่องของการขึ้นเหนือล่องใต้ขึ้นภูเขาพละกำลังจะพอไหมเนี่ยบอกได้เลยไม่ต้องกลัวนะครับ เรียกว่าพละกำลังเหลือเฟือเพราะว่ารถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc ไฮบริดนะครับแล้วก็ให้พละกำลังแรงบิดจนถึง 111 แรงม้านะครับ140 นิวตันเมตรในส่วนของแรงบิดนั่นเองนะครับในเรื่องของห้องโดยสารนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ให้ฟีลลิ่งอย่างดีอย่างผมเนี่ยผมสูง100ประมาณ 83 นะครับเนี่ยก็เรียกว่านั่งสบายนะครับก็ขับได้ขับขี่ทางไกลรถไม่มีความเมื่อยล้าเท่าไหร่นะครับก็ฟีลลิ่งขับเนียนๆนุ่มๆเลยนะครับ ครับผมและตอนนี้นะครับเจ้า YarisATIV HEV GR Sport ของเราก็พาเรามาอีกที่นึงแล้วนะครับ ที่นี่ก็คือวัดจองคำนะครับ จังหวัดลำปางนั่นเอง ซึ่งตามประวัติแล้วเนี่ยวัดจองคำเนี่ยเป็นสถานที่สำคัญของชาวไทยใหญ่นะครับ ทางภาคเหนือหรือที่เขาเรียกว่า เป็นวัดเงี้ยวอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ซึ่งจะเป็นเขตที่เขาเรียกว่าทั้งสังฆวาสและก็พุทธวาสเนี่ยใช้ร่วมกันได้นะครับ ในส่วนใหญ่เนี่ยทางภาคเหนือในประเพณีของเขาถ้าเป็นวัดสำคัญสำคัญเนี่ยเขาจะชื่อวัดจองคำนั่นเองครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะลองไปดูในส่วนของตัวเมืองโบราณที่เป็นสถาปัตยกรรมของทางภาคอีสานนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของปราสาทหินพนมรุ้งอะไรต่างๆเนี่ยเรียกว่าขับขี่ไปกับเจ้า YarisATIV Hybrid นะครับตัวนี้เนี่ยแล้วยิ่งตัวนี้เป็นตัว YarisATIV HEV GR Sport ด้วยเนี่ยเรียกว่า 1 ให้ความทั้งความประหยัดน้ำมันนะครับ feeling ในการขับขี่และยังมารวมถึงในเรื่องของพละกำลังความประหยัดจากตัวไฮบริดและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรียกว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Wireless Charger นะครับเรียกว่าไม่ต้องมีการเสียบสายไปชาร์จอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เพียงแค่วางนะครับแล้วก็มีระบบช่วยเหลือ Apple CarPlay แบบไร้สายแล้วด้วยนะครับหรือจะเป็น Android Auto ก็รองรับเช่นเดียวกัน ได้ทั้งความประหยัดได้ทั้งความ feeling ในการขับเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับขึ้นเหนือล่องใต้ไม่ต้องกลัว ประหยัดแน่นอนสนุกแน่นอนนะครับ ครับผมและตอนนี้นะครับเจ้า YarisATIV Hybrid นะครับ GR Sport ของเราเนี่ยได้พาเรามาถึงนี่แล้ว อุทยานประวัติศาสตร์นะครับหินพนมรุ้งหรือปราสาทหินพนมรุ้งที่เรารู้จักกันนะครับ ซึ่งเป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับ จะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราไปลองไปชมกันดูเลยครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับความสวยงามของแต่ละสถานที่ในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าวันนี้จากระยะทางที่เราวิ่งเนี่ย one day trip วันนี้นะครับเราใช้ระยะทางไปกี่กิโล แล้วก็ใช้น้ำมันไปเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กรุงเทพเลยครับ แล้วเวลาเดินทางไกลๆนะครับ เราก็ไม่ต้องกลัวในส่วนของระบบความปลอดภัย ระบบความช่วยเหลือของรถคันนี้จัดเต็มแน่นอนนะครับ ก็ในเรียกว่าพื้นฐานที่เรามีอยู่แล้วนะครับ พวก BSMR CTA นะครับเตือนอะไรต่างๆ เรามีแต่รถคันนี้นะครับมีในส่วนของตัว LDA นะครับหรือว่าเตือนออกนอกเลนยังไม่พอนะครับเตือนไม่พอนะครับเมื่อเราออกนอกเลนรถคันนี้เนี่ยยังสามารถควบคุมให้รถอยู่ในเลนหรือ LKC นะครับบางทีเนี่ยแทนที่จะแค่เตือนนะครับก็มีการหักพวงมาลัยแล้วให้รถเนี่ยอยู่ในเลนเรียกว่ามีระบบเสริมความปลอดภัยนะครับอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวเรียกว่านี่ไม่น่าเชื่อนะครับว่านี่คือรถ Eco Car ขนาดเล็กนะครับซึ่งราคาเพียงแค่ราคาประมาณ 700,000 ต้นๆนะครับซึ่งตอนนี้มีราคาแนะนำนะครับก็ในรุ่นของพรีเมียมเนี่ยจะอยู่ที่ 719,000 บาทนะครับในส่วนของตัว GR Sport ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 769,000 บาทเท่านั้นนะครับในส่วนของตัวขาวมุกเนี่ยจะเริ่มต้น ราคาจะเพิ่มขึ้นนะครับ 7,000 บาทนะครับแล้วถ้าเป็นหลังคาดำด้วยก็เพิ่มขึ้นอีก 5,000 บาทแค่นั้นเองนะครับก็แต่ว่าถามว่าคุ้มไหมนะครับคุ้มเลยนะครับในส่วนของราคาเพียงแค่ 700,000 ต้นๆนะครับก็เรียกว่าได้เทคโนโลยีระดับแบบ high class เลยทีเดียวนะครับ ครับผม วันนี้เราก็กลับมาสู่กรุงเทพเหมือนเดิมแล้วนะครับวันกับ One Day Trip กับเจ้า YarisATIV HEV GR Sport คันนี้นะครับซึ่งวันนี้เราใช้ระยะทางโดยรวมประมาณอยู่ที่ 1,600 กิโลเมตรนะครับแล้วก็เสียค่าน้ำมันนะครับไปแค่ 1,800 บาทโดยเฉลี่ยอยู่ประมาณบาทกว่าๆนะครับก็มีผลเป็นผลมาจาก performance ของรถอย่างที่ผมบอกนะครับในเรื่องของตัวเป็น HEV หรือ Hybrid นั่นเองนะครับเรียกว่าขับสบายขับสนุกขึ้นเหนือล่องใต้สบายเลยนะครับ วันนี้นะครับผมขอฝากไว้นะครับกับโตโยต้าสุวรรณภูมินะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับกับเจ้า YarisATIV HEV นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับจะเข้ามาทดลองขับนะครับหรือสัมผัสรถจริงนะครับกับเจ้า YarisATIV HEV นะครับทั้งรุ่นพรีเมียมและ GR Sport นะครับสามารถติดต่อกับพนักงานขายได้ทั้ง 3 สาขานะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่นะครับถนนเทพารักษ์กม. 19 นะครับสาขากิ่งแก้วนะครับหรือสาขาเพชรเกษมนะครับปากซอย 81/3 นั่นเองนะครับแล้วจะมีรุ่นไหนนะครับในคราวหน้าเรามาเจอกันนะครับกับรถเด็ดๆโปรเด็ดๆกับโตโยต้าสุวรรณภูมินะครับกับผมครูเต้นะครับผู้สอนโตโยต้าสุวรรณภูมิแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ